สวัสดีกับสุลต่านนะครับ คันนี้สุลต่านของจริงนะครับ ก็จะเป็น everest ตัวท็อปนะครับ ตัวนี้ Everest Wildtrak นะครับ ตัว สี่คูณสี่ เอามาแต่งชุดโหลด แล้วก็ทำการเปลี่ยนช่วงล่างใหม่ยกเซตหมดเลยนะครับ แล้วก็นี่เลยมีการเปลี่ยนเบรกไปด้วยนะครับสำหรับรถคันนี้เป็นเซ็ตโหลดนะครับ โหลดลงมาประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับสำหรับเจ้าตัว Everest Wildtrak คันนี้ สีดำดุดุหล่อๆ เข้มๆ ขนาดนี้ ชุดแต่งแบบ Full Option จริงๆสำหรับคันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวกุ้งพามาดูเลยนะครับ ชุดแต่งรถคันนี้ภายนอกเนี่ยก็จะเป็นชุดสเกิร์ตรอบคัน ชุดสเกิร์ตรอบคันเนี่ยจะเป็นชุดของ Victor นะครับรอบรอบข้างก็จะเป็นพวกกันชนหน้าหรือว่า กันชนท้ายที่เป็นคิ้วล้อของ Victor นั่นเองนะครับคิ้วล้อ Victor หรือว่าชุดแต่งของ Victor เนี่ยเราเคยเห็นที่รีวิวไปกับตัว everest หลายคันแล้ว ก็จะเป็นคล้ายๆกันนะครับสำหรับเจ้าตัวชุดแต่งชุดสเกิร์ตรอบคันนะครับแต่ว่าตัวนี้จะเพิ่มความโดดเด่นขึ้นมานะครับก็คือตัวนี้เรามีการแต่งช่วงล่างอย่างที่บอกไปค่อนข้างจัดเต็มนะครับสเปคตัวรถก่อนละกันนะครับตัวนี้เป็น Everest Wildtrak เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับเป็นเครื่องยนต์ไบเทอร์โบนะครับผมให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิดขนาด ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับสำหรับเจ้าตัวเครื่องยนต์ของตัว Everest Wildtrak คันนี้นะครับด้านหน้าเนี่ยตัวไฟด้านหน้าของตัวรถเลยเริ่มก่อนเนาะก็ไฟหน้าตัวรถเดิมๆเนี่ยจะเป็นไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี อยู่แล้วนะครับเป็นไฟที่เป็นลูกแก้วสองตัวก็คือเป็นลูกแก้วสูงไฟสูงแล้วก็ไฟต่ำที่สามารถปรับเลี้ยวตามมุมมองของตัวทิศทางที่เราเลี้ยวไปได้นั่นเองแล้วก็มีไฟเพิ่มความสว่างในส่วนของตัวมุมมองตามทิศทางที่เราจะเลี้ยวไปด้วยสำหรับไฟหน้าอัจฉริยะของตัว Matrix แอล อี ดี ที่ใส่มากับ Everest Wildtrak คันนี้นะครับกระจังหน้านะครับของตัว Victor เนี่ยจะมีไฟตัวนี้เห็นไหมฮะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับจะเปิดคู่กับไฟหรี่นะครับติดพร้อมกันกับตัวไฟหรี่หรือว่าเวลาเราเปิดไฟเขาก็จะติดด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวไฟแต่ง แอล อี ดี ที่สว่างเพิ่มขึ้นมาคันนี้นะครับนี่กระจังหน้าจะเป็นลายซี่ๆแบบนี้นะครับอันนี้คือเอกลักษณ์ของ Victor นะครับผมด้านบนที่เป็นอะคริลิก Wildtrak อันนี้เป็นอะคริลิกของตัวที่มาจากศูนย์เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวอะคริลิกกล้องต่างๆที่อยู่กับกระจังหน้าเดิมเนี่ยถูกโยกมาไว้กับกระจังหน้าตัวใหม่ด้วยนะครับกระจังหน้าตัวแต่งแล้วก็เซ็นเซอร์ต่างๆจะถูกเว้าไว้หมดนะครับสามารถใช้งานได้จริงสำหรับเจ้าตัวเซ็นเซอร์นะครับไม่ถูกบังหรือว่าอะไรต่างๆกล่องเรดาร์ที่อยู่ด้านล่างก็ยังใช้งานได้แบบ full option เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันพระเอกของรถคันนี้น่าจะอยู่ที่ด้านข้างแล้วก็ช่วงล่างนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านข้างกันคิ้วล้อเนี่ยเป็นคิ้วล้อของตัว Victor นะครับก็คือคิ้วประมาณนี้เลยนะครับเป็นสีดำเงานะครับแล้วก็มีขอบยางกันฝุ่นเรียบร้อยเรามาดูชุดแต่งที่เป็นพระเอกที่กุ้งบอกนะครับก็คือเนี่ยฮะ ล้ออย่างใหญ่ ใหญ่มากจริงๆนะครับแต่ว่าเลี้ยวไม่ติดนะครับสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็รถเนี่ยดูต่ำลงนิดนึงก็จะให้ความสมดุลในเรื่องของเวลาเราเข้าโค้งหรืออะไรต่างๆเพราะรถดูโหลดลงอีกนิดนึงประมาณนั้นนะฮะยางนะครับจะเป็นแบบ all terrain นะครับสำหรับเจ้า บี เอฟ Gullit ตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวหน้ากว้างของยางเนี่ยเป็น สองเจ็ดห้า นะครับนี่ สองเจ็ดห้า นะครับแล้วก็แก้มยางเนี่ยเป็นขนาด ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของตัวแก้มยางนั่นเองนะครับเป็นแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วเดิมๆของตัวรถก็เป็น ยี่สิบ เหมือนกันแต่ว่าเปลี่ยนเนี่ยก็เปลี่ยนเป็น ยี่สิบ เหมือนกันแต่ว่าตัวนี้ดอกใหญ่ขึ้นแล้วก็แก้มสูงขึ้นนั่นเองล้อแม็กเป็นล้อแม็กออฟเซ็ตศูนย์นะครับส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็น everest จะไม่ค่อยใส่ออฟเซ็ตติดลบกันนะครับจะเป็น off ศูนย์ซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็แม็กเนี่ยจะเป็นลายก้านดำเงาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็พระเอกที่เราแต่งไปใหม่เลยสังเกตเห็นไหมฮะอะไรสีเขียวๆตรงนี้จะเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นเบรกที่เป็นแบบ custom นะครับเป็นผ้าเบรก Panamera สิบเก้า แซด นะครับขนาดด้านหน้าเนี่ยกว้าง สี่ศูนย์ห้า มิลลิเมตรนะครับสำหรับเจ้าตัวเบรกนะครับก็ทำให้ในเรื่องของระยะเบรกหรือว่าการเบรกเนี่ยดูสั้นลงนั่นเองสำหรับเจ้าตัวเบรกที่เปลี่ยนไปเนาะแล้วก็ตัวเซตที่โหลดลงมานะครับก็จะมีเปลี่ยนอุปกรณ์อีกสามอย่างครับก็จะมีปีกนกด้วยปีกนกจะอยู่ด้านในนะครับปีกนกปรับองศานั่นเองแล้วก็ตัวนี้พระเอกอีกอย่างหนึ่งเปลี่ยนโช้คด้วยนะเป็นโช้คของ Profender แบบ sub tank ปรับแปดระดับแล้วก็ลูกหมากกันโคลงของ Profender นั่นเองขยับขึ้นมาด้านบนนะครับกระจกมองข้างตัวนี้จะเป็นสี Metal Grey นะครับนี่เป็นสีดำออกเงาๆนะครับดูสวยงามเลยแล้วก็มีไฟเลี้ยวด้วยเดี๋ยวกุ้งลองกดให้ดูนะครับนี่ไฟเลี้ยวนะครับสังเกตง่ายนะครับสำหรับเจ้าตัวไฟเลี้ยวแล้วก็ชุดแต่งที่เป็นพระเอกอีกอย่างหนึ่งนี่เด่นๆเลยเดี๋ยวเราดูด้านล่างกันบันได ไม่มีไหมรุ่นนี้มีครับแต่ว่าตัวนี้เป็นบันไดแต่งเดี๋ยวเปิดให้ดูนี่เห็นไหมฮะเวลาเราเปิดปุ๊บนี่บันไดลงมาเลยนะครับแล้วก็มีสีสันมีลวดลายให้เล่นด้วยสวยไหมฮะสำหรับเจ้าตัวบันไดตัวนี้เวลาเราปิดปุ๊บก็พับเก็บขึ้นไปเลยนี่ เห็นไหมฮะอ่าใช้งานง่ายสะดวกสบายนะครับสำหรับเจ้าตัวบันไดข้างตัวนี้แล้วก็แข็งแรงรองรับน้ำหนักบรรทุกหรือว่าน้ำหนักในการเหยียบขึ้นไปเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับตัวบันไดข้างไฟฟ้าคันนี้นะครับด้านหลังนะครับนี่ แม็กกับยางเป็นเซตเดียวกันเต็มซุ้มเลยนะครับแล้วก็สวยด้วยนะครับแต่ว่าจะมีอุปกรณ์ที่มันไม่เหมือนด้านหน้าก็คือในส่วนของตัวเบรก custom ที่เราเปลี่ยนไปเนาะด้านหน้าเนี่ยจานมันจะเป็นขนาด สี่ศูนย์ห้า แต่ด้านหลังเนี่ยจะเป็นขนาด สี่ สี่ร้อย นะครับก็คือ สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับสำหรับเจ้าตัวจานที่อยู่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันต่อนะฮะด้านหลังของตัวรถเลยด้านหลังเนี่ยหลักๆก็จะเป็นสเกิร์ตของ Victor เหมือนกันนี่สเกิร์ตของ Victor สวยไหมฮะด้านหน้ากับด้านท้ายลงตัวเลยสำหรับเจ้าตัวสเกิร์ตแต่ลืมนิดนึงกุ้งข้ามอุปกรณ์หรือว่าชุดแต่งมาอีกอย่างนึงนี่เห็นไหม ท่อคู่นะครับอันนี้เป็นท่อคู่นะครับของ เอช เค เอส นะครับตัวนี้เป็นท่อที่ใช้งานได้จริงแล้วก็เป็นท่อคู่ที่ออกมาสองท่อเลยนะครับออกด้านข้างนะครับสำหรับเจ้าตัวท่อที่เปลี่ยนไปนะครับนี่ด้านหลังสวยงามเลยนะครับก็ด้านท้ายเนี่ยตัว Everest นะครับตั้งแต่ตัวสปอร์ตขึ้นมาจะเป็นไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี หรือว่าเป็น แอล อี ดี Signature ตามที่เราเรียกกันเนาะเนี่ยสวยนะเป็นไฟขีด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 แบบนี้เลยแล้วก็มีของแต่งเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับตัวนี้เราเรียกว่าคาดท้ายนะครับเป็นคาดท้ายแบบมีไฟนะถ้าเกิดเวลาเราเบรกปุ๊บเนี่ยตัวหนังสือ Everest จะเป็นสีแดงอ่าแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้เบรกแล้วเราเปิดไฟหน้าตัวนี้จะเป็นสีขาวนะครับสำหรับเจ้าตัว everest ที่เรืองแสงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ต้องการเป็นสุลต่านโหลดแต่งแบบนี้นะครับเดี๋ยวกุ้งทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างหรือว่าจะทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้กุ้งพามาดูรถที่สวยขนาดนี้ประมาณนี้ครับผมขอบคุณมากครับ